โอเค ต่อเลยนะคะ ข้อ 65 ยังเป็นเรื่องของไหลอยู่ แต่เป็นของไหลที่มันเริ่มไหลแหละ เมื่อกี้มันยังอยู่กับที่ถูกปะ ข้อ 65 น้ำมันเครื่องไหลสม่ำเสมอราบเรียบจากปากกรวย วงกลมที่มีรัศมี R ด้วยอัตราเร็ว V ไหลลงสู่ก้นกรวยที่มีรัศมี R ด้วยอัตราเร็ว V เล็ก ความสัมพันธ์ในข้อใดถูกต้อง เพื่อให้ชัดเจนนะคะ พี่จะเขียน V ใหญ่คือ V อย่างนี้ถูกปะ แล้ว V เล็กพี่จะเขียนให้มันมีหัวนิดนึง ก็คือเป็นหัวแบบนี้ โอเคนะ เขียนเหมือนตัวเขียนเป็น V อย่างนี้ โอเค ดังนั้นโจทย์นี้อาจจะมองไม่ชัด ก็คือเป็น R เล็ก V เล็ก เท่ากับ R ใหญ่ V ใหญ่ โอเคนะ อันนี้จะเป็น R เล็ก V ใหญ่ เท่ากับ R ใหญ่ V เล็ก ส่วนอันนี้ก็คือ R เล็กกำลังสอง V เล็ก จะเท่ากับ R ใหญ่กำลังสอง V ใหญ่ แล้วก็อันนี้ก็เป็นอย่างนี้นะคะ โอเค ทีนี้เรื่องนี้เหมือนถามความเข้าใจเนาะ เขาบอกว่าน้ำมันเครื่องไหลสม่ำเสมอ ปึ๊บ นี่ไหลสม่ำเสมอ ราบเรียบจากปากกรวย วงกลมที่มีรัศมี R ใหญ่ ด้วยอัตราเร็ว V ใหญ่ ลงสู่ก้นกรวยที่มีอัตราเร็ว R เล็ก ด้วยอัตราเร็ว V เล็ก ความสัมพันธ์ในข้อใดถูกต้อง ถ้าบางคนยังไม่เห็นภาพให้วาดรูป ปึ๊บ ลองวาดรูปดู กรวยอย่างนี้ มันจะเป็นกรวยอย่างนี้ ให้กรวยนี้ ตอนแรก อันนี้คือตอนเริ่มต้นเนาะ มีรัศมี R เล็ก R ใหญ่ อันนี้ R ใหญ่ ตอนสุดท้ายจะเหลือรัศมี R เล็ก ที่ตรงนี้น้ำมันเครื่องไหลด้วยอัตราเร็ว V ใหญ่ ที่ตรงนี้น้ำมันเครื่องไหลด้วยอัตราเร็ว V เล็ก โอเค เขาบอกว่าน้ำมันเครื่องไหลด้วยความสม่ำเสมอถูกปะ แล้วก็ราบเรียบถูกปะ ดังนั้นอัตราการไหลต้องคงที่นะคะ น้องบางคนอาจสงสัยอัตราการไหลคืออะไร อัตราการไหลคือพื้นที่หน้าตัดคูณกับความเร็วนั่นเอง AV ไม่ใช่หนัง AV นะ คือ AV คือพื้นที่หน้าตัดคูณกับ V ใช่ปะ ก็คือความเร็วของน้ำที่ไหล ทีนี้มันต้องคงที่ เพราะมันเป็นกรวยที่ค่อนข้างจะ เป็นกรวยอันเดียวกันถูกปะแล้วก็เป็นน้ำลำเดียวกันถูกปะ เวลาเราคิดอัตราไหลคงที่ ดังนั้นที่จุดนี้กับจุดนี้ต้องมีอัตราการไหลเท่ากันถูกไหมคะ เราก็คิดให้ที่จุดที่ 1 อันนี้พี่เป็นจุดที่1เนาะ อันนี้เป็นจุดที่ 2 อัตราการไหลที่จุดที่ 1 คิดยังไงเอ่ย คือพื้นที่หน้าตัดใช่ปะพื้นที่หน้าตัดการไหล พื้นที่ มันไหลออกไปปึ๊บ ก็เท่ากับ อันนี้เป็นกรวยทรงกลม พื้นที่หน้าตัดเป็นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เป็นวงกลมถูกปะพื้นที่หน้าตัดเป็นวงกลม ดังนั้นพื้นที่หน้าตัดต้องมีพื้นที่เท่ากับ พาย r กำลังสองถูกไหม ดังนั้น AV อันแรก A1 V1 จะเท่ากับ พาย r ใหญ่กำลังสองใช่ไหมคะ คูณกับ v ใหญ่ใช่ปะ อันนี้คืออัตราการไหลอันแรก พอที่จุดที่ 2 มันไหลมาที่จุดที่ 2 มันยังเป็นลำน้ำอันเดียวกันถูกปะ ก็จะมีอัตราไหลเป็น a 2 v 2จะเท่ากับพื้นที่หน้าตัดของตรงนี้เท่าไหร่คะ พื้นที่หน้าตัดเป็นรูปวงกลมเหมือนกันถูกปะเพราะมันเป็นทรงกรวยใช่ไหมคะ ก็เท่ากับพาย r เล็กใช่ไหมกำลังสอง แต่ว่าคูณกับ v เล็กแทน ทีนี้ เขาบอกว่าอัตราการไหลคงที่ถูกปะ ดังนั้นอัตราการไหลคงที่ a 1 v 1จะเท่ากับ a 2 v 2ฟืบโอเค a 1 v 1เท่ากับเท่าไหร่ a 1 v 1เท่ากับ pi r กำลังสอง v ใช่ปะ ก็เท่ากับ pi r ใหญ่กำลังสอง v ใหญ่ จะเท่ากับ pi r กำลังสอง v เล็ก ทีนี้ เราก็ได้ความสัมพันธ์แล้ว ฟืบ เอาพายตัดพายก็เหลือเป็น r กำลังสอง v ใหญ่จะเท่ากับ r เล็กกำลังสอง v เล็ก เราลองมาดูโจทย์นะคะ โจทย์เขาบอกว่า ความสัมพันธ์ในข้อใดถูกต้อง ตอนนี้ความสัมพันธ์ที่เราได้คือ r ใหญ่กำลังสอง v ใหญ่จะเท่ากับ r เล็กกำลังสอง v เล็กถูกปะR ใหญ่กำลังสอง v ใหญ่เท่ากับ r เล็กกำลังสอง v เล็ก ดูซิมีข้อไหน เหมือนกับอันนี้บ้าง มีข้อไหนที่มันสามารถแปลงจากอันนี้ไปได้บ้างเอ่ย ข้อ 1 r ใหญ่ r เล็กคูณกับ v เล็กจะเท่ากับ r ใหญ่คูณกับ v ใหญ่ถูกเปล่า ไม่ถูกใช่ไหมคะ มันขาดกำลังสองไปนะ ดังนั้นความสัมพันธ์ข้อแรกผิด ข้อ 2 ล่ะ คือ r เล็กคูณกับ v ใหญ่เท่ากับ r ใหญ่คูณกับ v เล็ก อันนี้ใช่หรือเปล่า ก็ไม่ใช่อีกถูกไหม ความสัมพันธ์คือต้องเป็นแบบนี้เท่านั้น ไม่ใช่ ข้อ 3 ปึ๊บ r เล็กกำลังสอง v เล็ก เท่ากับ r ใหญ่กำลังสอง v ใหญ่ คุ้นๆไหมเหมือนกันเลยแค่สลับข้างกันใช่ปะคะ ดังนั้นข้อนี้จึงถูกต้อง ลองมาดูข้อนี้ล่ะ r เล็กกำลังสอง v ใหญ่จะเท่ากับ r ใหญ่กำลังสอง v เล็กหรือเปล่า ไม่ใช่ถูกปะ ดังนั้นข้อ 3 จึงเป็นคำตอบที่ถูกต้อง โอเค เราลองมาดูสรุปข้อนี้กัน ฟึบเขาบอกว่าน้ำมันเครื่องไหลด้วยอัตราสม่ำเสมอ ไหลสม่ำเสมอหมายความว่าคำว่าไหลสม่ำเสมอเนี่ยหมายความว่า อัตราการไหลคงที่ถูกปะก็คือ AV คงที่ถูกปะ ก็คือพื้นที่ตัดคูณกับความเร็วของลำน้ำเนี่ยคงที่ ราบเรียบจากปากกรวยวงกลม ก็คือพื้นที่ตัดเป็นวงกลมนั่นเองที่มีรัศมี r ด้วยอัตราเร็ว v ใหญ่ ลงสู่ก้นกรวย ที่มีรัศมี r เล็กด้วยอัตราเร็ว v เล็ก ดังนั้นเราก็จับ อัตราการไหลให้เท่ากันที่จุด ที่ 1 กับจุดที่ 2 ใช่ป่ะ คือจุดที่มีรัศมี r ใหญ่กับจุดที่มีรัศมี r เล็ก แล้วเราก็หาความสัมพันธ์ออกมาได้ในรูปแบบนี้ ถูกปะ ปึ๊บ เมื่อเราหาความสัมพันธ์ในรูปแบบนี้เราก็มาดูช้อยว่าข้อไหนตรง ปรากฏว่าข้อ 3 ตรงใช่ไหมเลยตอบข้อ 3 โอเคนะคะ ข้อนี้ก็ เป็นการเรียนรู้เรื่องอัตราการไหลเนาะ อัตราการไหลก็จะคงที่ใช่ไหม ดังนั้นข้อนี้จึงตอบว่าเป็นข้อ 3